ดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่วิทยาลัยเทคนิคพังงาค่ะเทคนิคพังงานะคะ ก็มีหลากหลายสาขาให้เลือกสรรค่ะ ซึ่งสาขาที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือสาขาบัญชีค่ะ แผนกวิชาพาณิชยกรรมค่ะ ดิฉันนางสาวกมลพรรณ สิงหาการค่ะ
ดิฉันนางสาวปิยฉัตร ศรีอาภรณ์ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นปวสชั้นปีที่2แผนกการบัญชี วิทยาลัยเทคนิคพังงาค่ะ
แล้วในระดับชั้นปวสค่ะ มีวิชาอะไรให้เราได้ศึกษาได้เรียนรู้บ้างคะ
ค่ะยกตัวอย่างเช่นก็จะเป็นในส่วนของวิชาต้นทุน1ต้นทุน2ชั้นกลาง1ชั้นกลาง2แล้วก็จะเป็นชั้นสูง1ชั้นสูง2ค่ะ
อ๋อ
ประมาณนี้
ประมาณนี้เป็นต้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีการออกฝึกงานไหมคะ
ในการฝึกงานของเรานะคะใช้ระยะเวลาทั้งหมด4เดือนหรือว่า18สัปดาห์ค่ะประมาณ1เทอมค่ะ
อืมแล้วเราสามารถเลือกที่ฝึกงานได้เองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะของเราก็จะเลือกที่ฝึกงานได้เองค่ะในส่วนของที่ฝึกงานนะคะส่วนมากก็จะฝึกงานกันที่สำนักงานบัญชีแล้วก็ บริษัทต่างๆอะค่ะ
อ๋อแล้วก็สามารถเข้าในที่ราชการได้ด้วยใช่ไหมคะเช่นอบต
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วจะมีการทำโปรเจกต์ด้วยไหมคะ
ค่ะโปรเจกต์จบของเรานะคะก็จะทำในส่วนของ วิชาที่เราเลือกค่ะ
อ๋อก็คือเหมือนกับว่าอาจจะเป็นการทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องอาหาร
ใช่ค่ะ
หรือว่าการทำเครื่องประดิษฐ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วที่บอกว่ามีการฝึกงานด้วย4 เดือนนะคะมันมีทั้งในระดับชั้นปวชและปวสเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นระดับชั้นปีสุดท้ายใช่ไหมคะในปวชก็จะเป็นปีที่3
ใช่
แล้วปวสค่ะ
ปวสก็เราจะฝึกงานในช่วงปีที่2หรือปี
อ๋อแล้วที่ฝึกงานที่คุณเปียชัดได้เลือกไปฝึกตั้งแต่ปวชถึงปวสอะค่ะคือที่ไหนบ้างคะเป็นที่เดียวกันไหมคะ
เป็นคนละที่กันค่ะในส่วนของปวชนะคะได้ฝึกงานที่บริษัทจิรารัตน์การบัญชีจำกัดค่ะ แล้วก็โปรแกรมที่เราได้ใช้นะคะคือโปรแกรม
อืม
Express ค่ะ
ซึ่งก็ได้เรียนมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะช่วงปวชเราได้เรียนโปรแกรม Express
แล้วการฝึกงานในระดับชั้นปวสอะค่ะที่ฝึกงานได้มอบหมายงานอะไรให้ทำบ้างคะ
ค่ะในส่วนของที่ฝึกงานนะคะก็จะได้รับมอบหมายเกี่ยวกับ Deposit Room ค่ะ Deposit Room ก็จะเกี่ยวกับเงินมัดจำของในส่วนของห้องพักต่างๆอะค่ะในแต่ละที่เพราะว่าบริษัทของเรามีหลายบริษัทนะคะแล้วก็บิลที่เราได้รับมอบหมายให้ทำอีกอย่างหนึ่งคือการแยกพวก Visa Master Amex Alipay ต่างๆในการชำระเงินนะคะ
ในระดับชั้นการศึกษาปวชถึงปวสค่ะเราได้นำความรู้ที่ได้ศึกษาค่ะไปใช้ในการฝึกงานบ้างไหมคะ
คือในการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปวชถึงปวสของเรานะคะเราก็ จะได้นำความรู้ที่เรียนมาไปใช้งานจริงทั้งหมดเลย
แล้วคุณปิยฉัตรเรียนที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
ค่ะก็เรียนมาจะครบ 5 ปีแล้วนะคะ โดยเรียนระดับชั้นปวช 3 ปี แล้วก็เรียนระดับชั้นปวสจะปีที่ 2กำลังจะจบในปีนี้ค่ะ
แล้วคุณปิยฉัตรมี plan ที่จะไปต่อมหาลัยไหมคะ
ก็มีการวางแผนที่จะไปศึกษาต่อค่ะในระดับชั้นปตรีค่ะ
ซึ่งมหาลัยที่คุณปิยฉัตรเลือกเนี่ย มันเป็นมหาลัยที่สามารถเทียบโอนได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โดยเราจะใช้เวลาในการเทียบโอนนะคะ ก็ประมาณ 2 ปีค่ะ
อ๋อ ก็คือไปศึกษาต่อแค่2 ปีหรือ 2 ปีครึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในการเรียนสาขาบัญชีเนี่ยค่ะ ต้องเป็นคนที่เก่งคณิต เก่งเลขหรือว่าเก่งภาษาอังกฤษไหมคะ
สำหรับคนไม่เก่งคณิตก็เรียนได้ค่ะ เพราะการเรียนบัญชีเป็นการใช้สูตรเพื่อทำงบการเงิน สูตรไม่ยาก เป็นบวกลบคูณหารทั่วไป ส่วนภาษาอังกฤษมีใช้บ้างค่ะ แต่ไม่เยอะ
อ๋อ ก็คือจะเป็นแบบอังกฤษในชีวิตประจำวันทั่วไป หรือไม่ก็เป็นวิชาบางวิชาที่เกี่ยวกับบัญชีใช่ไหมคะ แต่แค่เล็กน้อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จะลงลึกภาษาอังกฤษแค่มีบางตัวในวิชาบัญชีค่ะ
จะพามาดูชุดยูนิฟอร์มนะคะ ของแผนกวิชาการบัญชีในระดับชั้นปวสค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ชุดยูนิฟอร์มจะใช้เป็นกี่รูปแบบคะ
ชุดยูนิฟอร์มของแผนกการบัญชีนะครับ จะมี2รูปแบบ1คือชุดสูท2คือชุดนักเรียนนะครับ
แล้วชุดสูทอะค่ะจะใช้เนื่องในโอกาสอะไรบ้างคะ
ชุดสูทจะใช้เนื่องในโอกาสที่ทางวิทยาลัยเทคนิคพังงา มีการจัดกิจกรรมหรือว่ามีพิธีการต่างๆ เพื่อในการเข้าร่วมกิจกรรมครับ
แล้วถ้าวันที่ไม่มีกิจกรรมอะค่ะ เราจะใส่ในทุกอาทิตย์หรือเปล่าคะ เป็นวันไหนคะ
ถ้ามีกิจกรรมนะครับ ก็จะอาทิตย์หนึ่งจะใส่1วันครับ ก็คือวันพฤหัส
ส่วนวันอื่นๆก็จะเป็นชุดนักเรียนปกติใช่ไหมคะ
นะครับ
ช่องทางในการสมัครเรียนนะคะ มีช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะช่องทางการสมัครเรียนของเรานะคะ เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ pntc.ac.th ค่ะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของติดตามข่าวสารใน Facebook นะคะ ก็จะเป็นงานประชาสัมพันธ์วิทยาลัยเทคนิคพังงาค่ะ
มีโควต้าเรียนดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โรงเรียนของเราก็มีโควตาด้วยนะคะ หรือว่าจะสมัครรอบปกติก็ได้
มาสมัครกันเยอะๆนะคะ